เราเหลือประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอใบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามองเห็นเหมือนลักษณะตุ่มตาดอกจะมีแล้วเราก็มากระทุ้งน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมมะนาวของเราและมาดูวิธีการให้น้ำเพื่อขึ้นดอกมะนาวกันนะคะ เรากักโศกต้นมะนาวแล้วนะคะ เรียบร้อยดูสิคะ ใบเบยไม่มีละ พร้อมที่จะออกดอกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตั้งแต่ฝนหยุดตกมาเราก็ยังไม่เคยรดน้ำเลยนะคะ นี่เรากักโศกมาพร้อมแล้ว ดูจากลักษณะต้นมะนาวนี่คือเหี่ยวแล้วก็พร้อมแล้วสำหรับที่จะมารดน้ำเพื่อกระตุ้นตาดอกกันนะคะ นี่นะคะ ใบเบยไม่มีละ ปล่อยร่วงหมดแต่ว่ากิ่งก้านไม่ได้ แห้งนะคะ กิ่งก้านแค่เฉาๆ กิ่งก้านสมบูรณ์แต่ใบ ใบแก่ร่วงหมดแล้วทีนี้พอเรามากระตุ้นน้ำนะคะ มาลดน้ำกระตุ้นเนี่ย เขาก็ จะออกดอกเลยนะทีนี้ เราก็จะมาลดน้ำ น้ำลดขนาดไหน น้ำที่เราจะลดก็คือลดแบบนี่ใช้สายยาง ปล่อยลดไปเลย วันนี้เราใช้สายยางนิ้วหนึ่งก็ นิ้วหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาคาดว่า จะประมาณก็ ดูจากดิน กะเวลาไม่ได้เนาะต้องดูจากน้ำว่าเออลดลดลดไปแล้วน้ำซึมลงดินช้านั่นแหละพอเลยนะคะ ในคลิปก่อนที่เราให้น้ำดอกมะนาวตอนที่เราทำดอกอะที่เราบอกว่าสิบห้านาทีสิบห้านาทีตัวนั้นคือเราใช้สายสองนิ้วนะคะ แต่ตัวนี้ของเราใช้สายนิ้วหนึ่งก็จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ นะคะรดน้ำเพื่อกระตุ้นดอกมะนาวนะคะ เราจะบังคับให้เขาเป็นแบบนี้เลย ดินก็แตกและแหงเลยนะคะ ตั้งแต่หยุดฝนมานะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะ แห้งเร็วกว่านี้ก็ต้องรดน้ำเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้คือด้วยพื้นที่ของบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ วันที่สิบธันวานะคะ นี่นะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเออเรามากระตุ้น น้ำมาให้น้ำเพื่อกระตุ้นตาดอกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ลักษณะ ของมะนาวที่เรากักโศกไว้นะคะ แล้ว พอมะนาวออกดอกเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเขาก็จะออกตามตุ่มตามตาแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาเริ่มจะ เป็นตุ่มตาดอกตะป๊อตะแปะ นะคะ เนี่ยพอเรามาให้น้ำเขาก็จะออกดอกทะลึ่งพรวดเลยนะคะ พอให้น้ำเนี่ยให้น้ำไปครั้งวันนี้นะคะ แล้วก็ ก็หยุดไปนะคะ ไปให้อีกทีหนึ่งตอนที่เราเห็นดอกเขาแล้วนะคะเราถึงจะให้น้ำอีกทีหนึ่ง นี่นะคะน้ำเนี่ย เห็นน้ำไหมคะเนี่ย จะไหลออกมาแบบนี้เลย รดน้ำแบบไหลเจิ่งนองเลยนะคะมะนาว เพื่อกระตุ้นตาดอกครั้งเดียวให้ออกพืชเลยนะคะ เรามะนาวเราจะไม่ได้กระตุ้นตาดอกแบบว่ารดน้ำทุกวันนะคะ เราจะแบบให้น้ำครั้งเดียวเพื่อให้ออกกระทุ้งออกครั้งเดียวเลยนะคะอันนี้มันคือเป็นวิธีธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีในการมามาโสบสารเพื่อให้เขาออกดอกนะคะ คือการกักน้ำให้เขากักโศกค่ะเรียกการเรียกการกักโศกให้เขา เศร้าหมองพอได้น้ำดูดน้ำปื๊ดไปนะคะก็กระทุ้งดอกออกเต็มต้นเลยแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ หากเพื่อนๆดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจก็ ไลน์มาหาเราก็ได้นะคะหรือติดต่อที่ Facebook ภัททิยาภูมิไสลนะคะ มาคุยกันนะคะนอกรอบก็ได้นะคะ เข้าเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามของเพื่อนๆนะ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะนี่แหละคือวิธีการกักโศกวิธีการบังคับดอกมะนาวแบบธรรมชาติของเรานะคะ ให้น้ำงดให้น้ำตั้งแต่ฝนตกมานะคะจนกว่าใบเขาจะร่วงเกือบหมดแบบนี้นะคะเหลือแต่กิ่งกิ่งก้าน เหลือใบน้อยๆเหลือใบสักประมาณ ใบของเราเหลือประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอใบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามองเห็นเหมือนลักษณะตุ่มตาดอกจะมีแล้วเราก็มากระทุ้งน้ำนะคะ โดยการให้น้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ชุ่มเปียกแบบนี้เลยนี่เห็นไหมน้ำมาถึงนี่แล้ว น้ำไหลมาแล้วนะคะไหลมาแล้ว ให้น้ำครั้งเดียวแล้วก็หยุดไปจนกว่าดอกจะออกแล้วเราถึงจะให้น้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลา ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ